ตามหาเจ้าของที่ดินวิวภูเขาทำเลสวยบรรยากาศดีเนื้อที่ ห้า ไร่ หนึ่ง งาน ยี่สิบเจ็ด ตารางวา จังหวัดเพชรบุรี อำเภอท่ายาง ติดถนนลาดยางหน้ากว้างประมาณ แปดสิบ เมตร ทำเลดีเหมาะกับการต่อยอด เห็นวิวเขาทั้งหน้าและหลัง อยู่ห่างจากคลองเพชรบุรี เพียง ห้าร้อย เมตรเท่านั้น มีไฟฟ้าผ่านหน้าที่ดิน พร้อมให้เข้ามาต่อยอดพัฒนากันได้ อยู่ใกล้ตลาดและชุมชน อยู่ใกล้อบต.เพียง สี่จุดสี่ กิโล ใกล้ธารารีสอร์ทแคมปิ้ง แปดจุดห้า กิโล ใกล้โครงการช่างหัวมันเพียง สิบ กิโล ใครสนใจเข้ามาเยี่ยมชมติดต่อหาพรรวินอสังหาได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด เจ็ด เก้า เจ็ด สี่ สี่ ห้า ห้า ยินดีพามาพูดคุยกับเจ้าของโดยตรงได้เลยจ้า